การสร้างรูปสี่เหลี่ยมเมื่อกำหนดความยาวของด้านและขนาดของมุม เดี๋ยวเราไปดูการสร้างรูปสี่เหลี่ยมแต่ละชนิดกันครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัส จะสร้างให้ด้านทุกด้านยาวเท่ากัน และมุมทุกมุมต้องมีขนาด 90 องศา ชนิดต่อมาคือสี่เหลี่ยมผืนผ้า จะต้องสร้างให้มุมทุกมุมมีขนาด 90 องศา ด้านที่อยู่ตรงข้ามกันขนานกันและยาวเท่ากัน และด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากัน ชนิดต่อมาคือ สี่เหลี่ยมด้านขนาน จะต้องสร้างให้ด้านที่อยู่ตรงข้ามกันขนานกัน โดยมุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางที่ตัดส่วนของเส้นตรงที่ขนานกัน รวมกันเท่ากับ 180 องศา ด้านที่อยู่ตรงข้ามกันยาวเท่ากัน และด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากัน ชนิดต่อมาคือ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน จะต้องสร้างให้ด้านทุกด้านยาวเท่ากัน ด้านที่อยู่ตรงข้ามกันขนานกัน โดยมุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง ที่ตัดส่วนของเส้นตรงที่ขนานกัน รวมกันเท่ากับ 180 องศา ชนิดต่อมาคือ สี่เหลี่ยมคางหมู จะต้องสร้างด้านที่อยู่ตรงข้ามให้ขนานกันหนึ่งคู่ โดยมีมุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางที่ตัดส่วนของเส้นตรงที่ขนานกัน รวมกันเท่ากับ 180 องศา ชนิดต่อมาคือ สี่เหลี่ยมรูปว่าว จะต้องสร้างด้านที่มีความยาวไม่เท่ากัน ให้มีขนาดของมุมตรงข้ามเท่ากันหนึ่งคู่ และสร้างด้านที่ประชิดกันให้มีความยาวเท่ากันสองคู่ ต่อมาเรามาดูการสร้างรูปสี่เหลี่ยมเมื่อกำหนดความยาวของเส้นทแยงมุม โดยเรามาดูการสร้างรูปสี่เหลี่ยมทีละชนิดกันครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัส จะต้องสร้างให้เส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉาก เส้นทแยงมุมทั้งสองเส้นยาวเท่ากัน และแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน ชนิดต่อมาคือ สี่เหลี่ยมผืนผ้า จะต้องสร้างให้เส้นทแยงมุมแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน เส้นทแยงมุมไม่ตัดกันเป็นมุมฉาก และเส้นทแยงมุมทั้งสองเส้นยาวเท่ากัน ชนิดต่อมาคือ สี่เหลี่ยมด้านขนาน จะต้องสร้างให้เส้นทแยงมุมแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน ชนิดต่อมาคือ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน จะต้องสร้างให้เส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉาก เส้นทแยงมุมทั้งสองเส้นยาวไม่เท่ากัน และเส้นทแยงมุมแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน ชนิดต่อมาคือ สี่เหลี่ยมรูปว่าว จะต้องสร้างให้เส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉาก และมีเส้นทแยงมุมเพียงเส้นเดียวที่ถูกแบ่งครึ่งด้วยเส้นทแยงมุมอีกหนึ่งเส้น